การป้องกันด้วงหนวดยาวด้วยสารคอปเปอร์ซัลเฟต ด้วงหนวดยาวเจาะลำต้น หรือด้วงบ่าหนามจุดนูนดำ จัดเป็นหนึ่งในแมลงศัตรูพืชที่สำคัญในไม้ผล มักเจาะกินกิ่ง และลำต้นของไม้ผล และไม้ยืนต้น เกษตรกรจะไม่สามารถสังเกตเห็นการระบาดที่เกิดขึ้น เนื่องจากหนอนจะทำลายอยู่ใต้เปลือกของลำต้น ไม่สามารถสังเกตจากภายนอกได้ หนอนจะเข้าดักแด้ในลำต้นนานถึง 1 ปี และออกเป็นตัวเต็มวัยในฤดูฝน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยวัฏจักรของด้วงหนวดยาวระยะไข่ 7-14 วัน ระยะหนอนถึง 280 วัน ระยะดักแด้ 17 วัน และโตเต็มวัยมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป การใช้สารเคมีกำจัดนั้นทำได้ยากเนื่องจากด้วงอยู่ในลำต้น อีกทั้งสารเคมีอาจส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ วิธีการที่ดีที่สุดคือการป้องกันด้วงมาวางไข่ โดยใช้สารคอปเปอร์ซัลเฟต ส่วนผสมที่ต้องใช้ 1 คอปเปอร์ซัลเฟตจำนวน 1 กิโลกรัม 2 ปูนขาวจำนวน 1 กิโลกรัม 3 น้ำสะอาดจำนวน 8 ลิตร 4 แปรงทาสี 1 อัน 5 ไม้พาย 1 อัน 6 ถังพลาสติกขนาด 20 ลิตร 1 ถัง ขั้นตอนการผสมสาร 1 บดผลึกคอปเปอร์ซัลเฟตให้เป็นผง แล้วนำไปละลายในน้ำ 4 ลิตร 2 ละลายปูนขาวในน้ำอีก 4 ลิตร ในถังพลาสติก 3 เทสารคอปเปอร์ซัลเฟตที่ผสมน้ำแล้วลงไปในถังปูนขาวที่ละลายน้ำไว้ โดยให้ใช้วิธีค่อยๆเทผสมกัน และต้องคนอยู่ตลอดเวลา ทดสอบส่วนผสมก่อนว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ วิธีการสังเกตคือใช้มีดเหล็กจุ่มลงไป ถ้าใบมีดเป็นสีน้ำตาลให้ใส่น้ำปูนขาวเพิ่มลงไปจนกว่าใบมีดจะไม่เปลี่ยนสี วิธีการใช้งานนำแปรงจุ่มสารที่ผสมไว้แล้วนำไปทาบริเวณโคนต้น ข้อควรระวังคือควรทาก่อนหรือหลังฤดูฝน ซึ่งการทา1ครั้งสามารถอยู่ได้นาน 3-5 เดือน